262เขาเจ้าถึก22
ให้262
เออ
อ่ะ
เขาเจ้าได้22
ถือ22
เออ
ปาดโท สายก็ได้
พอดีค่อยฮะ
สายก็ได้ใหม่เลย
พอดีค่อยไปอัน ไปเก้าอี้หักเก้าอี้นั่งหักบัดนี้
อ่ะ
โยมก็เลยบอกว่าไปโรงพยาบาลก็เลยไปห้องฉุกเฉิน
โอ้เข้าห้องอกฉุกเฉินเลย
เออข่อยก็เลยไปปล่อยในห้องฉุกเฉิน
ปล่อยเรียกอ่ะ
คุณหมอแซวเลยเออ
โอ้แต่ว่าปูก็ให้มาอยู่ดอกเนาะ22629
เออ
แต่ว่าโค้งสุดท้ายเตปู
เออ
262
เออเขาจะมาขออันนั่นเขากันปั๊บเลย
ฮะ
เขาจะมาขออยู่วัดนี่ละ
เอาซุ่มคณะ
มันได้ขอกันเออ
โอ้ที่ว่าเขาเจ้าเป็นนวลตัวละ50,000น่ะ ตัวละหมื่นน่ะ
เออ เออเพิ่นได้227กับ262นี่
โอ้
เพิ่นก็ม้วนเอา22เลยเนาะถึงทั้งบนทั้งล่างทั้งคน
โถ โอ้
ทั้งคน
เขาเจ้าบอก
อันนึงบ่อันมอง227เพิ่นได้ข้างล่าง25เด้เพิ่นได้ข้างล่าง52เขาเจ้าเลยถือไหม
เออ ป้าโถ
เขาเจ้าถือ22
เพิ่นมาขออยู่ในวัดภูมิอยู่ในวัดเด้อที่ปู
เออ
งาตะเคียนน่ะ
เออ
โอ้ปูกัน
วันนี้เพิ่นก็มาขอแต่ข่อยบ่มักว่ะ
เอ้ามาขอตองวัดอ่ะติ
เออ
โอ้เขาเจ้ามาเขาเจ้าเคยขอได้ติปูเขาเจ้าก็เลยมาขอติ
เออเพิ่นมาขอวันพระเลย
โอ้มันพระที่ผ่านมาน่ะ
ขอมือก้อนเออ
โอ้แต่ว่าได้ทั้ง22ได้ทั้ง52
เออ
โอ้
แต่จนมาคนถึก22หลาย
ถึก22เพราะว่ามันตรงกันเนาะ
ถือเป็นแสนก็มีไหม
ถึกเป็นแสนก็มี
อืม
มันบ่ได้กลับเด้ปู
อืม
เนาะ
เนี่ย
มันบ่ได้กลับดิ
งวดนี้ งวดนี้ก็จะบ่ได้กลับเพื่อนบ่เปล่าวะ
ที่ เขาเจ้านั่งส่งเอาบ่ปู
ข่อยบ่ย่างไปเมืองเพิ่นเด้
โอ้บ่ได้ไปเบิ่ง
โอ้ข่อยบ่อยากไปเมืองเพิ่นนะ
คือ
แต่มีแต่ฟัง เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นเขียนให้ข่อยเมือง
โอ้ เขาเจ้าไปทำพิธีของเขาเจ้าเอาหมอธรรมไปนั่งเอา
เออเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเอาเชือกผูกคอตายให้มันเอาอัน หยังบ่เฮ็ดอ่ะ
โอ
มันอ้อกมาเป็นตัวรถเด้ล่ะ
ที่
เกี่ยวก้อนเพิ่นเอามาไว้เทิงกุฏิข่อยนี่ล่ะ22
โอ้
เลข
นอนหลับบ่ล่ะปู
ข่อยบ่เอา
นอนหลับบ่ปู
แต่ว่าเล่าออกรถข่อยเมื่อคืนนี่3ตัวอีกละ
<laughs> เออ
<laughs>
เออ
โอ้ยรถข่อยออกดูดู
ทั้งเด็กทั้งรัฐบาลไทยก็ออกตี145
เออ
โอ้ออกดูติปู
เจ้าที่เอาอยู่บ่เดี๋ยวนี้เอาอัดแล้วบ่
อัดแล้วนี่ปูอยู่ดิ
ว้าย
เป็นจังไดเป็นจังไดที่ว่าบ่มักนำเขาเจ้ามันเป็นตัวไหนเขาเจ้ามันนั่งส่งเอา
เอาเลขเพิ่นนั่นบ่เอาเลขเพิ่นก่อนเนาะ
เอาเลขเพิ่นก่อนแล้วปูเขาว่าเลขเพิ่นเขาเด้
เออ อันเลขเพิ่นมัน298
อ๋อมันจะหาได้บ่ล่ะปู
กับ57เออ75ไหม
298
75
75อันนี้คือเลขส่งเอา
เออเพิ่นเน้น75ข้างล่างเนี่ย
เขาเจ้าเอาเชือกมาเฮ็ดนางเฮ็ดเอาติปู
แม่นเชื่อคือยังบ่ข่อยก็บ่เป็นมือมีมือวานนี่แหละมันเฮ็ดโดนโดน กูเชื่อบ่โดนเด้
เอาตองวดเด้
เมื่อวานนี่บัก2 ชั่วโมงพุ่นล่ะ
เอาตองวดเด้ปู
เออเพิ่นเอาวันพระเพิ่นชวนเอาแต่พระวันพระ
อืม
เอาเลขข่อยบาทนะ
อ่ะ ครับผม
เลขข่อยนี่ฮะ
ว่ามาครับ
733
โบ
กับ11
733
เออกับ11
11ว้าว
เออ
ฝันบ่ปูที่มาเป็นสิ
เออปัน พุ่นละใกล้มือเจ้าจังโทรมาข่อยอีก
โค้งสุดท้ายจี
เออ
โอ้
ข่อยก็พิจารณาอยู่แต่เมื่อคืนเนี่ยมันเกี่ยวกับรถข่อยมันคู่กันตีคู่ ข่อยก็บ่ทันเอาโหมันสิออกหรูแท้ซั่นเด้เลยเนี่ย
ที่สิมาดูเสร็จจี
เออ
อืม
เอาเท่านี้ก่อนเท่านี้ก็หลายหางอยู่
อันนี้เรียกนั่ง
อันนี้เลขปูเบิ้ลลูกเดียว
อ่ะ
เออคู่
อืมเอาปู733ได้บ้างได้ปู
เดี๋ยวช้ำๆกันนี่แล้วนิมิตนี่แล้ว
โอ้เลขนิมิต
เออนิมิตคือกันแล้วก็62อ่ะ
โอ้ โอ้ไปปล่อยได้ไอซียูเลยโอ้ไปปล่อยได้ห้องฉุกเฉินเลยเตี้ย
เออ อัน
เออ
เขียนจดหมายน้อยไป
เออ
เขียนจดหมายน้อยบัดนี้ ที่แรกเอาข่อยไปนอนมันบ่ล่ะนอนแล้วไปโดนเติบ
เออ
เอาข่อยไปเอ็กซเรย์
โอ้ดัก
เอาไปเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์มาแล้วบัดนี้ข่อยมานอนอีก
เออ
นอนแล้วบัดนี้ท่านโดนยู่ข่อยไปเอ็กซเรย์ทั้งเตียงอีกเลยบัดเนี่ย
อ่า
เอ็กซเรย์สองเที่ยบัดเนี่ยเอ้า เป็นหยังน้อบาดเนี่ยวะ บัดนี้ยังฉีดยาให้ข่อย ฉีดยาเขาก็ให้ยามากิน
อ่า
บัดนี้หมอนัดข่อยมื้อ ข่อยไปนัดข่อยวันที่4ให้ข่อยไปตรวจอีก
ครับ
ว่าปอดมันเป็นอิหยังบุบาดเนี่ย ตายตายตายกู
อืม <laughs>
เป็นน้ำใจเป็นนุ่มสูบยาที่ไหนน้อวะ
อ่า อ่าสูบยาหลายเตี้ย
เออ บาดนี้ไปนั่ง โดนจนแต่บ่ายโมงบุญหมอยังมาบอก
อ่า
ว่า
อืม
อาจารย์ไม่เป็นอะไรปลอดภัยพนะบัดนะ
<laughs>
บัดนี้เดี๋ยวนี้ส่งตัวก็ไปอีกแล้วบัดนะ
อ่า
ส่งตัวก็ไปเกี่ยวกับตาบัดนะ
โอ
โอ้หม้อก็เจ้าดีว่ะ เขาเจ้าตรวจแล้วบัดนี้เพิ่นว่า
อ่า
ไป อันลอกตาคันบ่ลอกตาก็ไปใช้เล่นไหมนี่
อ่า
แจ้งสบายเขาว่า
โอ้แกล้งกัน14อีกครั้งหนึ่งพุ่นน่ะติ
เออ เออ
ตาแกล้งวะเลยติปู
เมื่อคืน เออคันมันซื้อเลขรถเลขเหล้าเมื่อคืนมันได้ค่า ใช้เล่นประเทศนอกพุ่นแล้ว
โอ้โธ่
เพราะว่า 3-4 หมื่นแจ้งชัดเด้
<laughs> เออ โอ
สิล้องไปเฮ็ดลองมึง
อ่ะ
อาเทียมมันเห็นหู
เอาคอยหายไว้เด้อปูเด้อ
เออโอเค
เอาครับผม
เอาเจริญพรโชคมัน
อ่าส ครับผม
เออ
สาธุครับสาธุครับผม พี่น้อง
รวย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 มหาเฮงรวย
อืมอืม อ้าว แล้วสั่นละ เพื่อได้โชคได้มาน้ำกันเอาเลขนั่งทำพิธีแล้วพี่น้องเด้อก็จะออกไปเฮ็ดหลายงวดแล้วไปนั่งเอาอยู่ในหันละแต่ว่าปูก็เลยเอามาฝากเนาะมาหันถือเป็นแสนสองแสนซื้อหลายแสนพี่น้องเนาะ สำหรับปู่ริมโขง เนาะ เพื่อได้โชคได้มาน้ำกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกับทีมงานทางช่องครับสวัสดีครับ